ก็สวัสดีครับ วันนี้ท่านอยู่กับช่อง PD Auto Car กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีรถสำหรับเน้นใช้งานโดยเฉพาะมานำเสนอนะครับ นั่นก็คือเจ้ารถกระบะ Isuzu D-Max ตอนเดียวเสริมโครงเหล็กพร้อมบรรทุกครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหารถหรือซื้อรถไว้ใช้งานโดยเฉพาะ คันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับ กับเจ้า Isuzu D-Max 2.5 i-tec ปี 2005 ครับ โดยเจ้าคันนี้ขายอยู่ที่ราคา 158,000 บาทเท่านั้นนะครับ เจ้าของเน้นขายเป็นเงินสดครับผม ก่อนตัดสินใจซื้อขายเราไปชมรายละเอียดคร่าวๆของตัวรถกันก่อนนะครับ โดยเริ่มจากที่ด้านหน้า คันนี้มาพร้อมกับโคมไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะครับ สภาพโคมยังสวยใสนะครับ ไม่มีหมอง ในส่วนของกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าสีเทาดำนะครับผม พร้อมโลโก้ Isuzu ตรงกลางนะครับ ถัดลงมานะครับกันชนเป็นกันชนสีเดียวกันกับตัวรถนะครับผม ถัดมาด้านข้างนะครับผม กระจกมองข้าง มือจับประตูเป็นสีเดียวกันกับตัวรถครับ สภาพตัวรถสีสวยใสนะครับผม ซื้อไปท่านไม่ต้องทำสีเพิ่มแล้วนะครับ ในส่วนของกระจกนะครับผมรอบคันติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วเรียบร้อย เป็นฟิล์มทึบนะครับผมสามารถป้องกันแสงแดดเข้ามาภายในห้องโดยสารได้เป็นอย่างดีนะครับผมและแอร์เย็นสู้แดดได้อย่างแน่นอน ในส่วนของล้อ คันนี้ได้เป็นล้อกระทะนะครับผม เป็นล้อสำหรับเน้นการบรรทุกโดยเฉพาะ อย่างสภาพดีทั้ง 4 เส้นนะครับผม มาต่อในส่วนของด้านท้ายนะครับผม ด้านท้ายคันนี้จะเป็นแบบกระบะตอนเดียวนะครับ หรือกระบะ 5 ขอ เสริมโครงเหล็กนะครับ พร้อมบรรทุก พร้อมใช้งาน ไฟท้ายเดิมสวยใสไม่แตกร้าวครับ มาต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับผม คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail 2,500 ซีซีครับ เป็นเครื่อง i-tec นะครับ หรือเครื่องยนต์ดีเซล Common Rail โฉมแรกของ Isuzu สภาพห้องเครื่องสะอาดสวยครับผม เครื่องยนต์ไม่เคยผ่านการปรับแต่ง เรามาดูภายในกันต่อนะครับผม ภายในจะได้ไปในแนวโทนสีเทานะครับผม แผงประตูคอนโซลต่างๆ ยังสภาพดีนะครับ สภาพยังสวย พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบสีก้านนะครับผม หมุนคล่องจับกระชับมือ ส่วนเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 5 สปีดนะครับ ส่วนเบาะอันนี้เป็นเบาะหุ้มหนังนะครับผม สภาพยังดีนะครับ ยังไม่มีฉีกขาดนะครับผม มาในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผม คันนี้เรือนไมล์เดิมบอกรายละเอียดอุณหภูมิหม้อน้ำ ความเร็วและระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผม ในส่วนของรุ่นนี้จะยังไม่มีวัดรอบมาให้นะครับ และเลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ 240,000 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับผม ซึ่งถือว่าไม่มากไม่น้อยนะครับกับรถอายุขนาดนี้ และเครื่องเสียงคันนี้มาพร้อมกับจอ Android นะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้ ราคาเพียง 158,000 บาท สามารถดูรถได้ที่พระราม 2 แขวงท่าข้าม เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร หากท่านใดสนใจจะมีเบอร์โทรรายละเอียดการติดต่ออยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปครับ ท่านสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรง ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางในการช่วยประชาสัมพันธ์เท่านั้นนะครับ และที่สำคัญ ท่านไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ท่านควรไปดูรถ ตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเองก่อนทำการตกลงซื้อขายครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง PD Auto Car และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ